ที่เลย อะถ้าเป็นเรื่องที่แบบแค่การสอนทำไม่ตรงกันอะไรเนี่ยดิฉันช่วยได้ แต่ช่วยไม่ได้คือเรื่องหนี้ช่วยไม่ได้ เรื่องหนี้ถ้ามีปัญหาช่วยไม่ได้เรื่องเงินบริจาคถ้ามีปัญหาช่วยไม่ได้แต่เรื่องการสอนธรรมช่วยได้ ถ้าแค่การสอนธรรมในแบบของตัวเองแล้วมันไม่ถูกใจใครแล้วจะมาฟ้องกันเพราะว่าแค่สอนไม่ตรงสอนไม่ถูกดิฉันช่วยค่ะ แต่บอกกันนะเรื่องที่ช่วยไม่ได้คือเรื่องหนี้ช่วยไม่ได้อาจารย์เบียร์ท่านก็เคลียร์ของท่านได้อยู่แล้วดิฉันมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาไม่เคลียร์เขาไม่สุจริตใจเขามายืนอยู่ตรงจุดนี้ไม่ได้หรอกเขาจะมาอยู่ท่ามกลางแสงยังไง เขาไม่กล้าหรอกดิฉันเชื่อว่าเขาจัดการได้เขาเป็นคนตรงไปตรงมา เรื่องการบริจาคเขาก็ชี้แจงได้ดิฉันก็มั่นใจดิฉันมั่นใจว่าอาจารย์เบียร์เขาชี้แจงของเขาได้ นะแต่เรื่องที่ดิฉันช่วยช่วยแน่นอนช่วยได้คือเรื่องคำสอน ช่วยได้ อ่าถ้าโดนฟ้องเพราะว่าแค่สอนไม่ตรงกันอะไรกันหรือแม้แต่เรื่องที่ว่าดูหมิ่นคณะสงฆ์ดิฉันจะช่วยพูดให้ว่าคณะสงฆ์ก็เราสามารถพูดถึงท่านได้ วิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตได้ พูดได้ เออเอาดิฉันจะช่วยแต่ตอนนี้คุณต้องช่วยดิฉันก่อนขอแค่ยี่สิบออเดอร์ไปยี่สิบกล่องอะลูกศิษย์อาจารย์เบียร์รวยๆอะอุดหนุนกาแฟฉันบ้างเต้ อุดหนุนกาแฟฉันก่อนเหลือสองเก้าเก้าทุกคนเอาหมุดขึ้นมาโปรช่วยอาจารย์เบียร์ เอาหมุดขึ้นมาเร็วโปรช่วยอาจารย์เบียร์ <laughs> โปรนี้เรียกว่าโปรช่วยอาจารย์เบียร์นี่มาเลย จากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้าโปรช่วยอาจารย์เบียร์อ่ะกูก็อยากรู้เหมือนกันว่าลูกศิษย์อาจารย์เบียร์จะช่วยกูไหมถ้าลูกศิษย์อาจารย์เบียร์ช่วยกูกูจะไปช่วยอาจารย์เบียร์ ไป ไปอ่ะ ไป ไปบ้านหลังคาสีเขียวๆเลยบ้านหลังคาสีเขียวๆไปเลยง่ายๆไม่มีค่าส่งด้วย เรียกว่าโปรช่วยอาจารย์เบียร์ สามพันคน ลูกศิษย์อาจารย์เบียร์เนี่ยอาเต้ก่อนจะให้ฉันไปช่วยอาจารย์หล่อนนะหล่อนมาช่วยฉันก่อน ไป เออ ไป ไปไป บ้านหลังคาสีเขียวๆเนี่ยไปเลยสามพันคนนะอ่ะอยากให้ฉันช่วยอาจารย์เบียร์อ่ะหล่อนก็ช่วยช่วยฉันก่อนสั่งทางไหนบ้านเขียวค่ะบ้านหลังคาเขียวกินแล้วตื่นทำกินแล้วตื่นรู้ตื่นทำเลยกาแฟเนี่ยบอกเลยกินแล้วตื่นตาตื่นสดชื่นทั้งวันยิ่งกว่าตื่นทำไปอีก เออไปเลย โปรช่วยอาจารย์เบียร์ <laughs> ไม่ไม่ทันไม่ได้นะไม่เอาโปรไม่เอาโปรคืนดีเอาไว้ก่อนเดี๋ยวโปรคืนดีเดี๋ยวรอผู้ชายมาค่อยโปรคืนดีแต่ตอนนี้เราต้องช่วยอาจารย์เบียร์ก่อนแต่ตอนนี้งานงานเร่งด่วนของพวกเราคือเราต้องไปช่วยอาจารย์เบียร์ นะโปรช่วยอาจารย์เบียร์ไปเลยโปรช่วยอาจารย์เบียร์ ช่วยฉันก่อนให้จะฉันจะมีค่ารถไปยังไงถ้าเวลาไปขึ้นศาลอย่างเงี้ย ฉันไปเป็นพยานฉันไม่มีค่ารถฉันก็เดินทางไม่ได้นะทุกคนก็ต้องช่วยฉันก่อน ทุกอย่างต้องกินต้องใช้นะไปโปรช่วยอาจารย์เบียร์ ไปเลยคนละกล่องคนละกล่อง คนละกล่อง คนละกล่องเอามาเลยสิบกล่องสั่งมาสิสิบกล่องขอขอโปรช่วยอาจารย์เบียร์สิบกล่อง ไปเลยบ้านหลังคาสีเขียวๆเอามันมีคนไปสั่งจริงนะมึงพูดเล่นเนี่ยโปรช่วยอาจารย์เบียร์ <laughs> อาจารย์จะด่ากูหรือเปล่าเนี่ยแพรรี่เอาชื่ออาจารย์ไปแอบอ้างบอกก่อนนะว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอาจารย์นะอาจารย์เขาไม่ได้รับรู้นะคะดิฉันเป็นคนอ้างเอง <laughs> อาจารย์ไม่ได้มีส่วนรับรู้และรู้เห็นกับโปรนี้นะคะดิฉันเป็นคนตั้งชื่อเองนะคะเอ่อโปรช่วยอาจารย์เบียร์ <laughs> อ้าวก็ถ้าหล่อนอยากให้ฉันไม่ช่วยอาจารย์น่ะ <laughs> หล่อนก็ช่วยฉันก่อนสิ ฉันต้องเดินทางถ้าฉันต้องไปช่วยอ่ะฉันจะเดินทางยังไงอ่ะ เออช่วยก่อนสักคนละออเดอร์เนี่ยเนี่ยมีคนเขาทักไปเต็มเลยเนี่ยไปแล้ว ทุกคนขอหมุดหน่อยขอหมุดหน่อยเหลือสองเก้าเก้าเอง จากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้าโปรรันทุกสถานการณ์เออนี่โปรช่วยอาจารย์เบียร์ไปปักหมุดแล้วทักไปบ้านเขียวๆเลย ทักไปบ้านเขียวๆเลย หวังว่าอาจารย์จะไม่โกรธนะ <laughs> เดี๋ยวมาอีแพรรี่มึงก็หากินได้ตลอดนะเจอกูเมื่อไหร่มึงก็มีของมาฝากกูตลอด เจอกูทุกครั้งมึงก็ต้องเอาของมาถ่ายคอนเทนต์กับกู เออ <laughs> อาจารย์คะช่วยกันเถอะอาจารย์คะไป โปรช่วยอาจารย์เบียร์ไปเลย <laughs> ไปไปเอ้ยนี่มีคนไปสั่งเยอะนะโปรช่วยอาจารย์เบียร์ไป เราจะรวมพลังกันแล้วแต่ขอขายของก่อน <laughs> เราจะรวมพลังกันเราจะรวมพลังกันช่วยอาจารย์เบียร์
ไม่ไม่มีอะไรสักอย่าง
ไม่เอาไม่มีก็ไม่เอาไปเลย เราจะรวมพลัง เราจะรวมพลังกัน
มะละกอกินไหม
ไม่เอาละ ไปไปไป ไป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 เราจะรวมพลังกันแต่ก่อนรวมพลังอ่ะขอกาแฟคนละกล่องก่อนได้ไหมก่อนจะรวมพลังกันหนูขอหนูขอกาแฟช่วยหนูสักกล่องหนึ่งได้ไหม <laughs> เดี๋ยวให้แอดมินขายเลยแอดมินตอบ เออโปรตื่นทำ โปรตื่นทำโปรช่วยอาจารย์เบียร์ไปเลย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยหมิวขายกาแฟในบ้านเขียวหน่อย อืม ไปแล้วเดี๋ยวบอกแอดมินละไป โปรตื่นทำ นี่อ่ามีคนไปสั่งจริงนะนี่สองกล่องเลยอ่าไป <laughs> ขอยี่สิบออเดอร์ขอยี่สิบออเดอร์พออ่ะขอยี่สิบออเดอร์พอ ขอยี่สิบออเดอร์ <laughs> ไปไปบอกในกลุ่มไปบอกในกลุ่มมีกลุ่มคนตื่นทำอะไรอะบอกแพรรี่บอกว่าเดี๋ยวแพรรี่จะช่วยอาจารย์แต่ขอขอกำลังจาก เอฟ ซี อาจารย์ช่วยซื้อกาแฟหนูก่อน <laughs> ไปบอกว่าแพรรี่มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะช่วยอาจารย์แต่ว่าขอให้ เอฟ ซี อาจารย์นะช่วยอุดหนุนกาแฟมันก่อนมันบอกว่าอย่างนี้อ่าเออเอาอย่างนี้แหละหน้าด้านๆอย่างนี้เลย <laughs> เอาแบบนี้เลยเอาแบบนี้เลยจะ save อาจารย์ละฉันจะ save อาจารย์อย่ามาแตะต้องอาจารย์เบียร์นะ เออเจอกันเจอกันที่ศาลเจอกันที่ศาลค่ะจบ <laughs> เราจะเจอเจอกันที่ศาลเท่านั้นจบ จะไปเป็นพยานให้เดี๋ยวแต่งตัวไปเลยแต่งตัวฉ่ำๆเป็นพยานอ่ะมึงกูจะไปเป็นพยานกูแต่งตัวกูก็ต้องเสียค่าแต่งตัวอีกนะทุกคนเออ <laughs> เราต้องอยู่กับชีวิตจริงนะช่วยใครก็ได้แต่เราต้องรอดก่อน เราจะช่วยคนอื่นได้ต่อเมื่อเรารอดนะคะ <laughs> ก่อนที่เราจะช่วยใครได้เราต้องรอดนะ เออเราต้องรอดนะก่อนที่เราจะช่วยใครได้เนี่ยเราจะต้องรอดก่อนนะถ้าเราไม่มีกินแล้วเราจะไปช่วยคนอื่นยังไง เออถ้าอุดหนุนกาแฟดิฉันดิฉันก็ไม่ต้องมานั่งเครียดไง เออไปแบบแมนๆไม่ได้ ทุกคนดิฉันไม่ดิฉันขึ้นศาลดิฉันไม่เคยแบบแต่งอย่างนี้ไปนะ ดิฉันเป็นแพรรี่อืม เออ ก่อนก่อนจะให้อาจารย์เบียร์รอดต้องให้แพรรี่รอดก่อน <laughs> ไปโปรช่วยอาจารย์เบียร์ หนึ่งกล่อง นี่ลดให้ตั้งสองร้อยจากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้า จากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้าค่ะไป เออลูกศิษย์อาจารย์เบียร์เยอะกันนะไม่ใช่เลิกคนตื่นทำอ่ะ <laughs> ฉันจะรู้ฉันอยากรู้ว่าลูกศิษย์อาจารย์เบียร์จะเยอะขนาดไหนอ่ะเอาอยากรู้สิอ่ะ เอออ่ะ อยากรู้สิอ่ะ นี่นี่ปักหมุดแล้วปักหมุดแล้วบ้านหลังคาสีเขียวไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลย กาแฟดูแลสุขภาพสามด้านค่ะกาแฟดูแลสุขภาพเดี๋ยวแอดมินแอดมินแจ้งมาบอกว่าแอดมินกำลังกินข้าวอยู่ เดี๋ยวแอดมินขายกาแฟให้แอดมินกำลังกินข้าวอยู่ค่ะไปเลยบ้านหลังคาสีเขียว อยากรู้ซิว่าได้โปรอาจารย์เบียร์จะได้สักกี่กล่อง อ่าถ้าไม่ถึงยี่สิบนะ ตะกร้ามันไม่ได้พี่ตะกร้ามันไม่อยู่ ตะกร้ามันไม่อยู่ เออไป ลูกศิษย์อาจารย์เบียร์ใครสั่งใครทักไปแล้วบ้างไหนกดมาดิ แป๊บสิกำลังตามพวกโอเคไปเลยบอกว่าแพรรี่มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะช่วยอาจารย์นะแต่ว่ามึงต้องไปซื้อแล้วไม่โกหกไม่มุสา ไม่มุสา ไม่มุสานะช่วยจริงแต่บอกก่อนนะว่าช่วยเรื่องไหนฟังให้ชัดก่อนนะลูกศิษย์อาจารย์ฟังให้ชัดนะ สองเรื่องที่ดิฉันช่วยอาจารย์ไม่ได้คือ หนึ่งเรื่องหนี้สิน อาจารย์เขาต้องเคลียร์ของเขาอยู่แล้วไม่มีใครสามารถไปช่วยอาจารย์ได้และดิฉันก็มั่นใจว่าอาจารย์เขาเป็นคนบริสุทธิ์ใจตรงไปตรงมาและเขาก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาจะชำระหนี้ให้หมดและถูกต้อง ตามกฎหมายแน่นอนเขาอยู่ตรงจุดนี้เขาไม่สามารถทำอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมาได้อันนี้ดิฉันเชื่อใจอาจารย์สองเรื่องการรับบริจาค เรื่องการรับบริจาคก็ไม่มีใครช่วยอาจารย์ได้อาจารย์ต้องช่วยตัวเอง อาจารย์ก็ต้องเคลียร์และดิฉันคิดว่าทุกครั้งอาจารย์เขาเคลียร์ได้อยู่แล้วเขามี statement เขามีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเขาทำถูกต้อง เขาก็จะช่วยตัวเขาเองสองเรื่องนี้ไม่มีใครช่วยอาจารย์ได้ค่ะเป็นเรื่องที่อาจารย์เขาต้องจัดการเองแต่เรื่องที่ดิฉันจะช่วยคือเรื่องที่อาจารย์กำลังไปถูกฟ้องร้องอยู่ตอนนี้ไปถูกยังไม่ยังไม่ถึงกับฟ้องนะคะไปไปถูกแจ้งความร้องทุกข์ กล่าวโทษร้องทุกข์อยู่ตอนนี้เรื่องการแสดงธรรม เรื่องการแสดงธรรมกับเรื่องการหมิ่นคณะสงฆ์ดิฉันจะช่วยเพราะดิฉันถือว่า สิ่งที่อาจารย์ทำมันยังไม่ถึงขั้นนั้นและเจตนาของอาจารย์ตลอดมาที่ดิฉันเห็นในการสอนธรรมพูดธรรม เป็นคุณมากกว่าเป็นโทษที่ดิฉันเห็นนะนี่ไม่ได้พูดเพราะอวยนะเป็นคุณมากกว่าเป็นโทษ นะแล้วก็ไม่ควรที่จะต้องถูกถึงกับต้องไปถูกฟ้องร้องกันขนาดนี้ ดิฉันจะช่วยตรงนี้ ต่อให้ขึ้นศาลแล้วถ้าแบบว่ามีคนส่งหมายเชิญเป็นพยานไป แบบที่ดิฉันบอกพี่ทนายพัฒน์นะดิฉันจะไปให้ ดิฉันจะไปพูดให้ช่วยพูดให้ จบ จบอ่ะ อ่ะ อาจจะช่วยแล้วแล้วจะช่วยซื้อกาแฟหรือยังพูดชัดขนาดนี้แล้วเนี่ย อ่ะพูดชัดขนาดนี้แล้วจะช่วยซื้อกาแฟยังอ่ะ จะช่วยซื้อกาแฟยังถ้าช่วยเอาหมุดมา เอาหมุดมาจะช่วยหรือยังอ่ะถ้าช่วยเอาหมุดมาโปช่วยอาจารย์เบียร์เอาหมุดมาค่ะโปช่วยอาจารย์เบียร์ <laughs> เอาหมุดมาแล้วนี่มาแล้วมาแล้วไปเลย ไปเลย อ่ะไป ไปเลยแอดบ้านเขียวตอนนี้เลยทักบ้านหลังคาเขียวตอนนี้เลยไปเลย ดูที่จะมีคนทักไปไหมโปช่วยอาจารย์เบียร์เนี่ย ไปตอนนี้เลยไปตอนนี้เลย ไปตอนนี้เลยค่ะคนละสองกล่องสองกล่องก็ได้แล้วเนี่ยทั้งสามพันคนน่ะ สามพันคนน่ะ แค่คนละสองกล่องมันจะลำบากลำบนขนาดนั้นเลยเหรอ แค่คนละสองกล่องมันลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ เหลือแค่สองเก้าเก้า จากสี่จากจากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้า ขายแค่สองเก้าเก้าลดเกือบสองร้อย ลดให้เกือบสองร้อยลดกว่านี้ไม่ได้แล้วกาแฟถ้าลดกว่านี้ก็ดิฉันก็ขายไม่ได้อะไรแล้วแหละ แล้วดิฉันจะมาขายทำไม ไม่ได้จากสี่เก้าเก้านะ เหลือสองเก้าเก้าไม่ไม่ลดไม่ลดไม่ใช่กาแฟช่วยลดไม่ลด ไม่ลด มึงกินกาแฟกูซองเดียวมึงจะ โอ้โหมึงก็เอาเปรียบชีวิตเกินไปนะบางทีนะ เป็นเพื่อสุขภาพ นี่หนึ่งกล่องมีสามสูตรดูแลสุขภาพ นี่มีทั้งหมดสิบห้าซองสูตรละห้าซองอันนี้คอลลาเจนไดเปปไทด์แอลกลูตาไทโอนดูแลเรื่องผิวผมเล็บ อันนี้โคเอนไซม์คิวเทนเบต้ากลูแคนดูแลเรื่องภูมิคุ้มกันอันนี้ลูทีนกิงโกะใบแปะก๊วยดูแลเรื่องสายตาและสมองเป็นกาแฟที่ทานไปแล้วไปช่วยเสริมช่วยดูแลเขาเรียกว่าเพื่อสุขภาพ เพื่อสุขภาพหนึ่งซองให้อ่าให้ความหวานน้อยกว่าหนึ่งไม่ใช่หนึ่งซองมีน้ำตาลน้อยกว่าหนึ่งกรัม นี่หนึ่งซองน้ำตาลน้อยกว่าหนึ่งกรัม นี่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 โอ้มันดูไม่ได้ นี่นี่น้ำตาลน้อยกว่าหนึ่งกรัมนี่เห็นไหม น้ำตาล น้อยกว่าหนึ่งกรัม อืม ไม่ใส่ไม่ใช้น้ำตาลใช้ชูการ์โรสถ้าใช้น้ำตาลมันจะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพได้ยังไงล่ะ ใช้ใช้ชูการ์โรสเป็นความหวานแทนน้ำตาล เข้าใจไหม แล้วก็ไม่มีครีมเทียมไม่มีไขไขมันทราน ไปเลย จบ สามสูตรในหนึ่งกล่องไม่มีใครทำแล้วดิฉันทำเนี่ย นี่ไปไปโปรช่วยอาจารย์เบียร์เดี๋ยวปักให้เนี่ยเหลือจากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้าเอง จากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้าไปเลยปักแล้ว ปักแล้วปักแล้วไปเลย ไปสั่งเลย แล้วก็บอกแอดมินว่า โปรช่วยอาจารย์เบียร์ <laughs> เอออ่ะเดี๋ยวดูที่ว่าลูกศิษย์คนตื่นทำเนี่ยจะช่วยกูซื้อกาแฟบ้างไหม แหมพูดกันแล้วเกินช่วยอาจารย์หน่อยช่วยอาจารย์หน่อยพอขายกาแฟไม่มีใครมาช่วยซื้อเลยสักคน ไป สิบห้าซอง สิบห้าซองค่ะสิบห้าซอง สิบห้าซองซื้อค่ะพี่สุพรรณีไปเลยบ้านหลังคาสีเขียวๆเออไม่ต้องครูบาช่วยหมูเด้งหรอกเดี๋ยวกูช่วยเอง ไม่ต้องไปพึ่งครูบาหรอกเดี๋ยวดิฉันช่วยเอง ไม่ต้องไปเดือดร้อนครูบาหมูเด้งหรอกเดี๋ยวดิฉันช่วยเอง ไป ไปเลยตอนเนี้ย ไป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  ปักหมุดแล้วปักหมุดแล้วแอดมินกินข้าวเสร็จแล้วค่ะแอดมินกำลังไล่ตอบแล้วไปเลยทักไปบ้านหลังคาสีเขียวๆเลย ไหนวะเดี๋ยวปักก่อนเอาหมุดขึ้นมาเร็วเอาหมุดขึ้นมา เอฟ ซี ขาขอหมุดหน่อยไป ทักไปแล้วขอบคุณค่ะเดี๋ยวมาค่ะเออไปนี่นี่นี่ ป้ายนี่โปรช่วยอาจารย์เบียร์หนึ่งกูเอาชื่ออาจารย์มาแอบอ้างแล้ว <laughs> อาจารย์อย่าฟ้องหนูนะคะเออ สั่งสองกล่องทำให้พี่หน่อยไปมาแล้วทำไม่ได้พี่สายปานพี่ต้องไปเลยตามช่องทางที่หนูให้นั่นน่ะ ทักแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ไปตามไหมยังไปตามไปโพสในกลุ่มคนตื่นธรรมเลย โพสในโพสในกลุ่มคนตื่นธรรมเลยไป ไปโพสในในกลุ่มคนตื่นธรรมเลยไปเลย ไปตามกัน <laughs> สามพันคนนี่ยังได้ไม่ถึงสิบออเดอร์เลยเนี่ยโอ้ยดูกันทำไมเนี่ย ไปบ้านหลังคาสีเขียวๆเนี่ยปักหมุดให้แล้วว่า รอแอดมินอยู่โอเคค่ะ ไปยางไปยางอ่าทักแล้วพี่วัฒนาทักแล้ว โอเค วิตซีอร่อยสั่งมาแล้ววิตซีก็มีโปร สั่งวิตซีก็ได้นะถ้าใครไม่ทานกาแฟมีวิตซีนะวิตซีดีมากเลย วิตซีเหลือสามเก้าเก้า สามสิบซองสามสิบซอง วิตซีกูต้าถุงหนึ่งมีสามสิบซอง อันนี้ดูแลเรื่องผิวกับภูมิคุ้มกันวิตซีอร่อยมากทานแล้วสดชื่น ได้เรื่องผิวกับภูมิคุ้มกัน พี่มดสั่งแล้วพี่มดขอบคุณค่ะ ไปไป ขายชำไปไม่เป็น บ้านเขียวไง บ้านเขียวไงพี่บ้านเขียวไง พี่บ้านหลังคาสีเขียวไง ไปเลยบ้านหลังคาสีเขียวไง ไปเลยไปเลยเนี่ยมีคนทัก ไปเนี่ยมีคนไปแล้วเนี่ยไปเนี่ยไปเนี่ยไปเลย เออ เออ บ้านหลังคาสีเขียวอ่ะบ้านที่ใช้ชื่อว่าลอลิงสระอายอยักษ์อ่ะเขาเรียกว่าบ้านหลังคาสีเขียวเจ๊ไม่ตื่น เจ๊บ้านหลังคาสีเขียวเขียวอ่ะ บ้านที่ใช้ชื่อว่าลอลิงสระอายอยักษ์ไงบ้านหลังคาสีเขียวๆอ่ะเจ๊ก็ไม่ตื่น ไปเลยเจ๊ไปเต้ เออ ไปเลยนี่เนี่ยเนี่ยมีคนทักไปแล้วเนี่ย ไปสั่งก่อนค่ะโอเค ไปเลยออกไปสั่งก่อนออกไปสั่งก่อน ไปสั่งแล้วจ้าขอบคุณค่ะออกไปสั่งกันก่อนเลยแล้วค่อยเข้ามาใหม่ ว้ายขอบคุณค่ะโอ้ยมีมนุษย์ต่างดาว พี่ทัพสุวรรณขอบคุณค่ะ พี่ทัพสุวรรณตอนนี้หนูหนูขายกาแฟโปรช่วยอาจารย์อาจารย์เบียร์อยู่ หนูขายกาแฟโปรช่วยอาจารย์เบียร์อยู่ อืม โปรช่วยอาจารย์เบียร์ค่ะ เพราะว่ามันมี เอฟ ซี อาจารย์มาบอกแพรรี่ช่วยอาจารย์ด้วยได้ค่ะแต่ว่าช่วยฉันก่อน <laughs> ก่อนจะให้ฉันไปช่วยอาจารย์นะทุกคนต้องช่วยดิฉันก่อนนะไป เออไปโปรช่วยอาจารย์เบียร์จบจบไป อืม นะ เออไปไป เออ ถ้าเราเอาตัวไม่รอดเราจะไปช่วยใครไม่ได้นะคะ พี่ไม่ทานกาแฟพี่สั่งวิตซีเลยวิตซีก็มีโปรเหมือนกันวิตซีกูต้าที่เดียวกันเลย วิตซีกูต้าที่เดียวกันเลย อ่าวิตซีกูต้าเหลือสามเก้าเก้านะคะถ้าจำไม่ผิด เหลือสามเก้าเก้าค่ะ ทักไปแล้วขอบคุณค่ะบ้านขอหมุดหน่อยค่ะขอหมุดหน่อยขอหมุดหน่อย ขอหมุดหน่อย สองพันแปดร้อยคน นี่ไป ปักหมุดให้แล้วค่ะไปเลยไปเลยปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วไปเลย ไปเลยจ้ะไปเลยตอนนี้เลยปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วไปเลยจ้ะ ไป ไปตามหมุดเลยบ้านหลังคาสีเขียวๆตามหมุดเลยบ้านหลังคาสีเขียวๆตามหมุดเท่านั้น บ้านหลังคาสีเขียวๆตามหมุดเท่านั้นค่ะ เออ ไป อย่าชักช้าอยู่นะคะ เอออยู่ไต้หวันเข้าไม่ได้เออสั่งแล้วนะคะ พี สอง ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณที่อุดหนุนนะคะขอบพระคุณค่ะไปเลยไปเลย ขอบพระคุณที่อุดหนุนนะคะสั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ทักแล้วยังไม่มีคนตอบมีค่ะพี่มีมีมี มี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  เออ กูเบื่อมีคนบอกกูเบื่อติ่งไอ้เบียร์มึงรู้ยังว่าพวกมึงนั่นแหละสิ่งปลอมเฮ้อโลกนี้ไม่มีใครถูกเท่าพ่อกับแม่มึงอะมีอยู่สองคนบนโลกเนี้ยที่ถูกหมดก็คือพ่อกับแม่มึง ใครจะดีเท่าแม่มึงล่ะไม่มีแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ <laughs> ค่ะฉลาดตายแล้วมึงอะ ฉลาดตายเลย ไป ไปค่ะทุกคน ไปเลยทุกคนไปเลยไปเลยไปเลย ทุกคนไปเลย ไปเลยจ้า <laughs> เราจะให้ว่างไง มาใครจะว่าอะไร ใครจะว่ายังไง จะให้ว่างไง ไม่ค่อยจะตื่น หลับลึก <laughs> หลับลึกเนี่ยไอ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 ตัวนี้เนี่ย <laughs> สภาพหน้าเหมือนคนไม่ตื่นนอน ทุกคนไปเลยค่ะ อ่ะก็นี่ไงก็นี่ไงไปบ้านหลังคาสีเขียว ไปบ้านหลังคาสีเขียวๆค่ะ ไป บ้านหลังคาสีเขียวๆเลยรอแอดมินอ่านไปได้ยังไปได้ยัง ทุกคนขอหมุดหน่อยเลยขอหมุดขอหมุดหน่อย นี่นี่นี่ มีคนไปแล้วมีคนไปแล้วมีคนไปแล้ว เนี่ยมีคนไปแล้ว อีอีโอเคเนี่ย อืม ไป ไปสั่งกาแฟไง ไปสั่งกาแฟไง คนละออเดอร์ออเดอร์ พี่ไปเลยบ้านหลังคาสีเขียวๆเลย อยากสั่งสั่งเลย อยากสั่งสั่งเลยค่ะ อยากสั่งสั่งเลยเนี่ยหนูปักหมุดให้แล้ว หนูปักหมุดให้แล้วค่ะอยากไปไปเลยอยากสั่งสั่งเลย ไปเลยจ้า หนูปักหมุดให้เรียบร้อยแล้ว สั่งไปแล้วค่ะสี่กล่องอุ้ยขอบคุณค่ะ อยากอยากเห็นเนาะแบบมาคอมเมนต์ว่าพี่สั่งไปแล้วนะยี่สิบกล่องอะไรเงี้ย <laughs> กินกันให้ฉ่ำไปเลย เออไปเลย กาแฟกาแฟ ไปเหลือสองเก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้าเอง กาแฟเหลือแค่สองเก้าเก้าเองสองพันสามร้อยคนเนี่ย ดีใจมากหลานกินข้าวได้เยอะเพราะปลาแพรรี่ ปลาดิฉันน่ะทำให้คนเจริญอาหารจริงนะเพราะว่ามันอร่อย สั่งแล้วสองกล่องโอนเรียบร้อยเดี๋ยวดิฉันกินมาม่าดีกว่าฉันอยากกินมาม่า นี่โปรช่วยอาจารย์เบียร์ไปโปรช่วยอาจารย์เบียร์ นี่ปักหมุดแล้วไป ไปเลยเดี๋ยวจะกินมาม่านะคะทุกคนอยากกินมาม่าอืม อืม ไป ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย อืม ไปเลย อ่าไปตามช่องทางที่เดียวกันเลยค่ะ ไปตามช่องทางที่เดียวกันเลยค่ะไปเลยค่ะ ไปเลย คุณแพรรี่น่ารักขอบคุณค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปสั่งมาม่ากินก่อนนะไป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 ต้มมาม่ากินก่อนนะคะก่อน มีคนบอกว่าพระพุทธเจ้าสอนให้พูดส่อเสียดหรือเกิดความแตกแยกหรือเปล่า อ่ะถ้าเขาไม่พูดส่อเสียดเขาพูดแบบตรงไปตรงมาและให้มึงปฏิบัติตามคำสอนมึงปฏิบัติไหม มึงปฏิบัติไหม คำถามว่ามึงจะปฏิบัติไหมไม่พูดหยาบก็ได้ สมมติตัดคำหยาบมึงกูของเขาออกไปเซ็นเซอร์ใช้ระบบเซ็นเซอร์คำพูดและสิ่งที่เขาพูดตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนมึงจะปฏิบัติไหมหรือเอาจริงๆมึงก็เป็นแค่ข้อข้ออ้างของมึงว่าเขาใช้คำหยาบแต่จริงๆคือสิ่งที่เขาสอนมึงก็รู้อยู่ว่ามันขัดกับความเชื่อมึงมึงแค่ไม่อยากเปลี่ยนความเชื่อ มึงก็เลยจับจุดอ่อนของเขาเรื่องการใช้คำหยาบเพราะมึงรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดมันตรงมันถูกเพียงแค่ว่ามันเป็นคำแบบที่ว่าพ่อขุนรามคำแหง แค่นั้น อ่ะพูดแบบคนที่ไม่โกหกตัวเองกูถามมึงสิ กูถามมึงง่ายๆอย่างนี้เลยถ้าถ้ามดใส่ระบบเซ็นเซอร์จับคำพูดเขาระบบคำเซ็นเซอร์อ่ะคำพูดเขาจะปฏิบัติไหมคะถ้าเขาไม่หยาบจะปฏิบัติไหมในสิ่งที่เขาเอามาเผยเผยแผ่ จะปฏิบัติไหมคะ อ่ะถ้าปฏิบัติคือจบ เดี๋ยวจะมีระบบเซ็นเซอร์คำพูด เดี๋ยวจะมีระบบระระบบเซ็นเซอร์คำพูดให้ค่ะ <laughs> นะคะเออกินมามากก่อนขี้เกียจพูดละเหนื่อย เหนื่อย เดี๋ยวจะมีระบบเซ็นเซอร์คำพูดให้ โอ้ยไม่อยากพูดเดี๋ยวเขาหาว่าเรามาแก้ต่างให้อาจารย์เบียร์ไง ไม่อยากพูดอะเดี๋ยวหาว่ามาแก้อ่ะมึงก็แก้ต่างให้กันไง เดี๋ยวมึงก็มาแก้ต่างให้กัน เป็นพวกเดียวกันมาแก้ต่างให้กัน สั่งกาแฟไปแล้ว เป็นพวกเดียวกันเนี่ยฮะ ก็แล้วแต่จะคิดนะคะ อ่ะก่อนจะทำอะไรไปโปรช่วยอาจารย์เบียร์ก่อน ช่วยสั่งกาแฟด้วยค่ะโปรช่วยอาจารย์เบียร์ โปร <laughs> นี่นี่นี่ไปสั่งกาแฟก่อนไปจากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้าเนี่ยไปโปรช่วยอาจารย์เบียร์ไป ก่อนจะให้ดิฉันไปช่วยอาจารย์เบียร์พวกคุณต้องช่วยฉันก่อนนะ โปรนี้ก็เลยชื่อว่าโปรช่วยอาจารย์เบียร์ค่ะ เอ่อดิฉันจะได้มีถ้าสมมุติว่าดิฉันถูกเชิญไปเป็นพยานดิฉันจะได้มีเงินเติมน้ำมันไปขึ้นศาลเป็นเพื่อนอาจารย์นะคะ <laughs> ไปเลยโปรช่วยอาจารย์เบียร์ไปสั่งกาแฟก่อน เดี๋ยวจะช่วยให้นะ เออแต่ต้องทุกคนต้องช่วยดิฉันก่อนนะ เดี๋ยวดิฉันจะ ถ้าทุกคนไม่ช่วยดิฉันดิฉันก็จะลำบากนะคะ เออไปคนละกล่องสองกล่อง คนละกล่องสองกล่องค่ะ ไม่พอจะขายพอพอพอกาแฟมีกาแฟพอมีพร้อมส่งเลย โอ้ยดูกันสองพันเจ็ดอะคนกดไปสั่งจริงๆถึงเจ็ดออเดอร์หรือเปล่าเนี่ย ไปโปรช่วยอาจารย์เบียร์ไปไปไป ไปสั่งกาแฟก่อนไปเลย ไปเลย ไปเลยค่ะไปไป ก่อนที่จะไปไปพูดพร่ำทำเพลงกันอย่างอื่น นะก่อนจะไปพูดพร่ำทำเพลงนะครับ บ้านหลังอ่ะขอหมุดหน่อยขอหมุดหน่อยมีมีลูกค้าจะสั่งของค่ะ โอ้ย ดิฉันไม่ทราบอะค่ะคุณพี่ว่าดิฉันเข้าใจหรือเปล่าแต่ว่าคุณพี่มีปัญหากับเขาคุณพี่ก็ไปเคลียร์กับเขาเองแล้วกันดิฉัน ไม่อยากเถียงกับคุณพี่ละเสียเวลาขายกาแฟดิฉันค่ะ คุณพี่ไปคุยกับเขาเองแล้วกันนะคะ ตอนนี้ดิฉันต้องต้องขายกาแฟละ มาโปรช่วยอาจารย์เบียร์ไป บ้านหลังคาเขียวค่ะบ้านหลังคาเขียวไปเลย ไปบ้านหลังคาเขียวเลยไปเลย เออ <coughs> ไปไป ก่อนจะให้ดิฉันไปเข้าใจใครก็พี่ก็ต้องเข้าใจดิฉันก่อนว่าดิฉันต้องขายของค่ะไม่งั้นดิฉันไม่มีเงิน ที่จะเลี้ยงชีวิตดิฉันนะคะ ก่อนที่พี่จะให้ดิฉันไปเข้าใจคนอื่นน่ะพี่ต้องเข้าใจดิฉันด้วยว่าดิฉันก็ต้องทำมาหากินเหมือนกัน นะดิฉันขายกาแฟก่อน นะถ้าพี่เข้าใจว่าดิฉันต้องขายกาแฟดิฉันก็จะเข้าใจพี่ค่ะ นะถ้าพี่ไม่เข้าใจว่าดิฉันต้องขายกาแฟดิฉันก็จะไม่เข้าใจพี่นะคะ จบ เรื่องมีอยู่แค่นี้เลย อืม พี่เข้าใจหรือเปล่าว่าดิฉันต้องขายกาแฟ เข้าใจไหมคะ โอเค จบงั้นเราไม่ต้องมาทะเลาะกัน